สวัสดีครับ ผม Woody The Case นะครับ วันนี้มีความยินดีที่จะมาสอน intro เพลง มาเฟียสเปนนะครับผมของ YOUNGOHM Motherfucker นะครับ อ่าเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ A minor นะครับ อ่าเพลงนี้จะมีสองคอร์ดที่จะต้องได้จับด้วยกันนะครับ จะมีคอร์ด A minor คอร์ด อี เซเว่น นะครับ อ่า อี เซเว่น แต่จะจับในฟอร์มนี้นะครับ จับคล้ายๆคอร์ด D minor นะครับผม แต่ว่าจะเป็นคอร์ด อี เซเว่น นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่า ใน intro เพลงนี้ที่ผมจะมาสอนนะครับ จะมีสองวรรคด้วยกันนะครับ ที่ผมแบ่งไว้นะครับ ในการฝึกนะครับ ก็จะมีวรรคแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้ อ่า ขออภัยครับ วรรคแรกนะครับ วรรคแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า วรรคที่สองจะเป็นแบบนี้ ถ้าเล่นติดต่อกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับผม วรรคแรกนะครับ วรรคที่หนึ่ง อ่า ก็จะเป็นคอร์ด A minor นะครับ คอร์ด A minor เริ่มแรกเลยนะครับ ก็จะดีดพร้อมกันนะครับ สายที่สองกับสายที่หกนะครับ โดยจะมีนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วกลางนะครับผม ที่จะดีดพร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ต่อมาคอร์ดก็จะจับแบบนี้นะครับผม คอร์ด A minor ก็จะจับคอร์ดทาบนะครับ จะเป็นนิ้วชี้จะอยู่ในช่องที่ห้านะครับผม ช่องที่ห้านับจากเฟสที่หนึ่งมาเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม ทาบไว้แล้วก็นิ้วนางนะครับ นิ้วนางอยู่ในสายสายที่สี่นะครับ สายที่สี่ ช่องที่เจ็ดครับผม แบบนี้นะครับ อ่า ดีดพร้อมกัน สายที่สองกับสายที่ห้านะครับ อืมแล้วก็ตามด้วยนิ้วชี้นะครับ สายที่สาม แล้วก็สายที่สี่นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็น สายที่ สองกับสายที่ห้านะครับผมจะดีดพร้อมกัน โดยใช้นิ้ว กลางกับนิ้วชี้อ้าวนิ้วโป้งนะครับผม นิ้วโป้งเหมือนกันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ดีดพร้อมกัน แบบนี้นะครับผม อ่า อ่า ตอนที่ดีด สายที่ห้ากับสายที่สองนะครับพร้อมกัน อ่านิ้วกลางของเรานะครับจะมาอยู่ใน ช่องที่หกนะครับ อ่าช่องที่หก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นิ้วชี้นะครับ จะเน้นตรงที่เสียงเบส จะเป็นเสียง D นะครับเสียง D เสียงโน้ตตัว D นะครับผม จะดีดพร้อมกันนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วชี้จะอยู่ในฟอร์มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ อ่า แบบนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราจบวรรคที่หนึ่งไปแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มวรรคที่สองนะครับที่ผมแบ่งไว้นะครับก็จะเป็นคอร์ด อี เซเว่น นะครับ อ่าการเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะมี สายหกนะครับเป็นเสียง E นะครับแบบนี้ แล้วก็ตามด้วย นิ้วกลางจะอยู่ช่องที่หกนะครับตรงนี้นะครับ นับมาจาก ช่องที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนิ้วกลางก็จะอยู่ช่องที่หกนะครับ แล้วก็นิ้วนาง จะอยู่ช่องที่เจ็ดนะครับผม แล้วก็นิ้วชี้จะอยู่ช่องที่ห้าครับ ดีดรวมกันก็จะเป็นเสียง อี เซเว่น นะครับ ส่วนการเล่นในวรรคที่สองนะครับจะเน้นตรงที่นิ้ว ในนิ้วในการเกานะครับก็จะมีนิ้วโป้งนะครับคุมเสียงเบส คุมเสียงเบส แล้วก็ นิ้วชี้จะอยู่ที่สายสี่นะครับผมนิ้วชี้อยู่ที่สายสี่ แล้วก็นิ้วกลาง อยู่สายที่สามนะครับแล้วก็นิ้วนางอยู่สายที่สองนะครับ จะเน้นเสียง เสียงที่สายที่สองนะครับผมจะเน้นตรงนี้ อ่าจะเน้นตรงนิ้วนางนะครับ นิ้วนางในการเกานะครับ อ่า จะได้เสียงประมาณนี้ครับ พอดีดสายที่สองแล้วให้เรา นำนิ้วนะครับทั้งสามนิ้วยกขึ้นด้วยนะครับยกขึ้นเพื่อจะให้เสียงมัน สั้นนะครับมันสั้นลง ประมาณนี้ เราจะไม่ปล่อยให้เสียงมันยาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นรวมกันช้าๆให้ดูนะครับ ถ้าเล่น เทมโปประมาณแผ่นก็จะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม อ ขอแนะนำในการ ขอแนะนำวิธีการฝึกนะครับการฝึก ในเพลงนี้จะยากตรงที่เราต้องเล่นเบสแล้วก็ เล่นเมโลดี้ รวมกันนะครับ เนี่ยมันต้องเล่นแบบ ดีดพร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ แนะนำให้ทุกคนฝึกช้าๆนะครับ ฝึกช้าๆก่อนก่อนที่เราจะไปเล่น tempo ประมาณ ของเพลงนะครับ ฝึกช้าๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อินโทรเพลงมาเฟีย สเปนนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ ฝากติดตามช่อง Woody The Case ด้วยนะครับผม